สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม rov เราบาดัมยืนคู่กับโจ๊กเกอร์นะ ฝั่งนู้นหมิงยืนคู่กับแวนมาและเราก็ดักคุมไว้ก่อนและ รอแป๊บหนึ่งเพื่อนๆใจเย็นๆ โจ๊กเกอร์หลอกมันมาหลอกมา เออนั่นแหละ เดี๋ยวเรากระทุ้งให้ เอาเลย เอาเลยรัวๆ โจ๊กเกอร์รัวๆรัวๆรัวๆ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจังหวะให้ กระทุ้งให้ เออ เอาได้ไหมได้ไหมได้แวนไหมได้แวนไหมเอ้ยได้แวนด้วย นี่มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น เออ เรากระทุ้งให้ เอาเลย เอาโอ้โอ้ได้หมิงไหมได้ด้วย เอาเราได้คิวเฉย มาเฮ้ยเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามาอย่าเข้าลึก เออฝังแล้วฝังแล้ว เดี๋ยวเรากระทุ้งให้กระทุ้งให้ โอ้โหแวนแวนอยู่ข้างหลังก็ยิงเอายิงเอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวกระทุ้งให้กระทุ้งให้ อุ้ยแวนอีกทีเดียว โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ป้อมตีนะ ป้อมตีนะ นั่นไง <laughs> มาดักพุ่มดักพุ่มดักพุ่มโอ้ มีประเด็นตรงนี้มีประเด็นเอาแวนฝังเลย เออรอแวนเนี่ยไม่รอดแล้ว ไม่รอด เออได้ด้วย เปิดแล้วเพื่อนได้คิวนี่ดีใจมากมามาอเลเตอร์ทำอะไรอเลเตอร์เออเรามาช่วยเธอนี่ไงเออ <laughs> ไปไป ไหนอะ ใจเย็นใจเย็นนี่หมิงมาอีกแล้วหมิงมาอีกแล้วหมิงหมิงเออ เอาเลยสวยสวยสวยเออ เฮ้ยถอยถอยถอยเยอะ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 ไม่เอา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  โอ้เยอะเยอะ นี่เราหลอกมานี้เราหลอกมานี้หลอกมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้เพื่อนบวก มานี้มานี้ เออใจเย็นเฮ้ยเปิดแล้วสตันนี่ตายเลยฝังฮุบเออ อย่างน้อยก็ได้เลยอ่าหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออแวนแวนเสร็จไหมแวนเสร็จโอ้โจ๊กเกอร์เอาได้ มามา ได้อะไรอะไรฟาร์มเหรอมากระทุ้งให้เออมาเลยเอาเอาเอาแวนแวนแวนถอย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  <laughs> คิกซี่ โอ้คิกซี่ มามา เคลียร์คลิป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 ป้อมเขาจะแตกแล้วป้อมจะแตกแล้วอเลเตอร์ไม่นะ เออตีป้อมตีป้อมตีป้อมฝังให้แล้วถอยถอย ถอยปะเออไม่ถอยก็ได้มาเพื่อนบวกบวกก็บวกเอาเลยเออรวมรวมถือดาร์กเข้าพอดีคลิปเข้าตีป้อมเลยตีป้อมตีป้อมมาใครมาฉันฝังอย่างเดียวนะอ่ะเอาทางนั้นเป็นไรอะ <laughs> เย้ชนะด้วย เขาสตันตัวเองอยู่ที่บ่อ สกอร์ก็ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ที่ช่องยังมีคลิปเกี่ยวกับ rov อีกหลายคลิปเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ